ภาวะการเห็นจุดดำลอยไปลอยมานะครับ การเห็นจุดดำลอยไปลอยมา เวลาหันหน้าเร็วๆ เวลากรอกตาเราจะเห็นเหมือนจุดๆ หรือเส้นๆใหญ่ๆ และลอยตามทิศทางที่เรากรอกตาหรือหันหน้าเร็วๆไปด้วย ปัญหานี้จะเกิดจากอะไรก็ตามที่ทำให้วุ้นในตาของเราซึ่งอยู่ระหว่างเลนส์กับจอรับภาพเกิดการขุ่นขึ้นมานะครับ อาการนี้เป็นได้ทั้งความเสื่อมตามวัยที่ไม่ใช่โรค เรียกว่าภาวะวุ้นตาเสื่อมนะครับ กับอาการของโรคที่ทำให้วุ้นตาเป็นตะกอนขึ้นมา แต่โดยรวมก็คืออายุเฉลี่ยประมาณ สี่สิบ เราก็จะค่อยๆเห็นจุดดำๆลอยไปลอยมา การเห็นจุดดำลอยไปลอยมาเป็นเรื่องปกติ แต่อาจจะเป็นโรคก็ได้ ซึ่งอาการที่น่าสงสัยคงมี สองสาม ข้อนะครับ อันที่หนึ่งเป็นแสงฟ้าแลบเวลากรอกตาในที่มืด อันที่สองตามัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อันที่สามตะกอนที่เห็นลอยไปลอยมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น ปัญหาพวกนี้ถ้าตรวจกับหมอตาได้ตรวจวุ้นตาได้ตรวจจอรับภาพอย่างละเอียด ถ้าเกิดมีโรคที่อันตรายขึ้นมาก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายและไปสู่ภาวะตาบอดได้ครับ